I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ใครเดือดร้อนสุดนักข่าวดังปูดเป้าหมายแรกของรูเบนอโมริมดึงตัวมาร่วมทีมแมนยูล่าสุดทางด้านฟราบิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังได้ออกมาระบุว่าตัวของรูเบนอโมริมกุนซือของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการคว้าตัวแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้แม้ว่าในตอนนี้ตัวของอโมริมจะแฮปปี้กับดิอีโก้ดาโลก็ตามหลังจากที่อโมริมผ่านการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงเล่นเกมแรกไปแล้วนะครับนัดออกไปเสมอกับอิปสวิชทาวน์หนึ่งประตูต่อหนึ่งอย่างไรก็ดีผลลัพธ์ที่พอร์ตแมนโรดถือว่าเป็นหนึ่งแต้มล้ำค่าของทีมปีศาจแดงเป็นอย่างมากเนื่องจากทีมของลูเบนอโมริมโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่และต้องอาศัยอังเดโอนาน่าช่วยเซฟประตูให้หลายหนในช่วงครึ่งแรกอีกด้วยขณะเดียวกันนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายรายมีผลงานที่ไม่น่าประทับใจมากนักในเกมแรกของอโมริมและมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกโละออกจากทีมนะครับหากยังไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ซึ่งหนึ่งในนั้นก็รวมไปถึงดิอีโก้ดาโลซึ่งได้สวมบทวิงแบ็กฝั่งซ้ายแม้ว่าอโมริมจะใส่ชื่อลุคชอที่ได้เล่นเป็นตัวสำรองในเกมนี้และยังมีไทเรลมาเลเซียนั่งข้างสนามในเกมนี้ด้วยจากความคืบหน้าล่าสุดในการเตรียมความพร้อมในการเสริมทัพของทีมปีศาจแดงในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ทางด้านโรมาโน่ผู้สื่อข่าวระดับสูงได้ระบุเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนผ่านทางช่อง YouTube ว่ากุนซือชาวโปรตุเกสหวังที่จะคว้าตัวแบ็กซ้ายมาร่วมทีมเป็นรายแรกแม้ว่าตัวเขาจะแฮปปี้กับดิอีโก้ดาโลก็ตามพร้อมกันนี้นะครับทางด้านโรมาโน่เผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล็งนักเตะในตำแหน่งแบ็กซ้ายหลายรายนะครับทั้งมิลอสเคอร์เคสของทีมบอร์นมัธรวมไปถึงอัลฟอนโซเดวิดที่กำลังจะหมดสัญญากับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงซัมเมอร์นี้โดยทีมปีศาจแดงจะสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้าได้ทันทีนะครับในเดือนมกราคมแต่ในรายของเดวิดก็มีราชันชุดขาวให้ความสนใจเช่นเดียวกันนอกจากนี้ทางด้านฟอเรียนแพทเทนเบิร์กผู้สื่อข่าวคนดังของสกายสปอร์ตเยอรมันได้ออกมารายงานไปในทิศทางเดียวกับโรมาโน่ว่าลูเบนอโมริมต้องการได้ตัวนักเตะตำแหน่งแบ็กซ้ายเข้ามาเสริมทัพและอยู่ในลำดับความสำคัญสูงที่สุดในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า หรืออาจจะรวมไปถึงในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า ด้วยซึ่งทางด้านฟอเรียนแพทเทนเบิร์กนักข่าวของเยอรมันได้รายงานตรงกับโรมาโน่ที่ว่าในตอนนี้ลูเบนอโมริมสนใจคว้าตัวอัลฟอนโซเดวิดของบาเยิร์นมิวนิกอย่างจริงจังแต่ทว่าทางฟอเรียนแพทเทนเบิร์กได้กล่าวถึงชื่อของเตโอเอเนเดสของเอซีมิลานร่วมด้วยว่าแบ็กซ้ายของเอซีมิลานรายนี้เป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของอโมริมเช่นเดียวกั น โดยรายงานของแพทเทนเบิร์กได้เปิดเผยว่าเตโอเอเนเดสกำลังถูกจับตาอย่างใกล้ชิดจากทีมแมวมองของแมนยูนั่นหมายความว่าชื่อของเขาน่าจะอยู่ในอันดับต้นๆความต้องการของสโมสรปีศาจแดงในช่วงเปิดตลาดนักเตะรอบถัดไปทั้งนี้เตโอยังคงอยู่ในระหว่างการเจรจาเพื่อขยายสัญญาฉบับใหม่กับเอซีมิลานซึ่งจะหมดอายุลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก โดยตัวแทนของเตโอได้รับรายงานว่าได้พบกับตัวแทนของมิลานเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงใหม่จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ก็มีรายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังสำรวจความเป็นไปได้ในตัวเลือกอื่นๆเพิ่มเติมเช่นเดียวกันโดยในเกมนัดประเดิมสนามอโมริมที่บุกไปเสมอกับอิปสวิชหนึ่งประตูต่อหนึ่งตัวของลูเบนอโมริมเลือกใช้งานระบบการเล่น สาม สี่ สอง หนึ่ง และเวลานี้ยังมีปัญหาพื้นที่แบ็กซ้ายหลังจากที่ลุคชอและไทเรลมาลาเซียซึ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บยาวกลับมาร่วมทีมได้โดยในตอนนี้เชื่อว่าจะเป็นดิอีโก้ดาโลนะครับที่จะยังคงได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งวิงแบ็กด้านซ้ายต่อไปดูแล้วในตำแหน่งแบ็กซ้ายของทีมปีศาจแดงของเราส่วนตัวแอดมินมองว่ายังไงก็ต้องเสริมทัพเข้ามาเพิ่มนะครับเพราะต่อให้ลุคชอและไทเรลมาเลเซียหายเจ็บกลับมาแล้วก็ไม่รู้ว่าทั้งคู่จะลงเล่นได้สักกี่นัดนะครับก็จะเจ็บซ้ำอีกแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไรในตำแหน่งแบ็กซ้ายใครที่จะเหมาะเข้ามาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของทีมปีศาจแดงลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับอดีตแข้งแนะอโมริมเปิดใช้ออปชั่นซื้อกับกรีนวูดเสริมแนวรุกล่าสุดนะครับทางด้านเดอะไวท์ยอร์กตำนานกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกลงแนะนำให้บอร์ดบริหารของทีมปีศาจแดงดำเนินการเปิดใช้ออปชั่นในการคว้าตัวเมสันกรีนวูดกองหน้าของโอลิมปิกมักเซกลับมาล่าตะข่ายในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อแก้ปัญหาแนวรุกของทีมที่ยิงประตูได้น้อยในฤดูกาลนี้โดยเชื่อว่าเจ้าหนูไม้เขียวมีสไตล์ที่เหมาะกับทีมชุดปัจจุบันภายใต้การคุมทีมของลูเบนอโมริมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากรีนวูดตัดสินใจย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการไปค้าแข่งกับโอลิมปิกมักเซทีมในลีกเมืองน้ำหอมเนื่องจากในตอนนั้นเจ้าตัวไม่อาจลงเล่นให้กับต้นสังกัดได้อีกต่อไปนะครับหลังจากที่ก่อคดีเฉาจนถูกทีมฟุตบอลหญิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอนตี้อย่างหนักกระทั่งบอร์ดบริหารของทีมปีศาจแดงแก้ปัญหาด้วยการส่งสตาร์จอมเฉาให้กับเคตาเฟ่ทีมในลาลีกาสเปนยืมตัวใช้งานหนึ่งซีซั่นและสุดท้ายเจ้าตัวย้ายไปร่วมทีมโอลิมปิกมักเซภายใต้สัญญา ห้า ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยสื่อเผยว่าทีมปีศาจแดงได้รับค่าตัวหัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้เป็นจำนวนเงินเพียงแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ทว่าทีมปีศาจแดงจะได้รับส่วนแบ่งอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับหากทีมดังของลีกเมืองน้ำหอมตัดสินใจขายเมสันกรีนวูดให้กับสโมสรอื่นในอนาคต อย่างไรก็ดีล่าสุดเดอะไวท์ยอร์กได้ให้สัมภาษณ์กับคอร์ตออฟไซด์ว่าผมคิดว่ากรีนวูดมีโอกาสกลับมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในอนาคต เนื่องจากทีมปีศาจแดงได้ใส่เงื่อนไขสามารถซื้อนักเตะกลับคืนสู่สโมสรได้ และเชื่อว่ากรีนวูดจะแก้ปัญหาการจบสกอร์ของทีมปีศาจแดงที่ยิงประตูได้น้อยในตอนนี้สำหรับผลงานของกรีนวูดในฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับมักเซไปแล้ว สิบสอง นัดนะครับยิงไปได้ถึง แปด ประตูกับ สอง แอสซิสต์เป็นรองดาวซัลโวของลีกเอิงฝรั่งเศสตามหลังแบดลี่บากอล่าของเปแอสเชเพียงแค่ สอง ประตูเท่านั้น จริงๆก็น่าเสียดายเป็นอย่างมากนะครับสำหรับเมสันกรีนวูดเพราะว่าขายไปเพียงแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้น แต่ตอนนี้นักเตะเป็นรองดาวซัลโวของลีกเอิงฝรั่งเศสเลยทีเดียว โดยคาดว่าออปชั่นซื้อกลับของเมสันกรีนวูดน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับแอดมินว่าแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับเห็นด้วยหรือไม่กับการที่ทีมปีศาจแดงควรที่จะเปิดใช้ออปชั่นซื้อกับเมสันกรีนวูดกลับมาแก้ปัญหาเกมรุกของทีมในตอนนี้ ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูแข่งเสือเหลืองแย่งเอ็นคุนคูหากย้ายทีม ล่าสุดมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเผชิญหน้ากับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในการแย่งชิงคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของเชลซี โดยล่าสุดทางด้านทีมทอล์กสื่อชื่อดังของเมืองผู้ดีได้รายงานว่าในตอนนี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองสถานการณ์ของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอย่างใกล้ชิดเพราะน่าจะเป็นการเสริมแนวรุกที่ดีให้กับเฮดโค้ชคนใหม่อย่างรูเบนอโมริมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายเดือนมกราคม โดยทางด้านเอ็นคุนคูยิงไปแล้ว สิบ ประตูในฤดูกาลนี้แต่เป็นเพียงประตูเดียวเท่านั้นในเกมลีกเพราะตัวของเอ็นคุนคูไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมของเอนโซมาเลสกาได้ในช่วงต้นซีซั่นทำให้กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ไม่พอใจกับสถานการณ์ในปัจจุบันของเจ้าตัว โดยมีความเป็นไปได้ที่เอ็นคุนคูจะเรียกร้องขอย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ซึ่งอาจจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล แต่การที่เชลซีจะส่งผู้เล่นไปให้คู่ต่อสู้ในพรีเมียร์ลีกคงจะไม่ใช่การตัดสินใจที่ดีนะ ขณะเดียวกันนะครับมีรายงานว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่กำลังจับตามองสถานการณ์ของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูอย่างใกล้ชิดและเป็นทางเลือกที่ดูจะมีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับหากว่าเชลซีตัดสินใจที่จะปล่อยเอ็นคุนคูแบบยืมตัว และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ